ทุกๆคนคะ หนามยอกเฮาก็ต้องเอาหนามบ่งนะคะทุกคน เนื่องด้วยว่าทุกคนจะเห็นว่าออมสินน่ะล้างถ้วยล้างจานอยู่ผู้เดียวเสียมากกว่านะคะ นานๆทีตาหมูจะมาซอยนะคะ แต่เมื่อคืนนะคะ เกิดเรื่องจ้า นางไปล้างถ้วยล้างจานในช่วงที่ออมสินนะคะพยายามที่จะลบ memory นะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ memory นะคะ ในโทรศัพท์นะจ๊ะ นางก็โวยวายเลยจ้ะ ทำไมเธอบ่มาซอยฉัน บลาบลาบลา ว่าจั่งซั้นนะคะ ออมสินก็เลยแนมหน้าลาวก็เลยบอกว่า เธอเห็นไหม เวลาที่ออมสินน่ะล้างถ้วยล้างจานแล้วเห็นเธอนั่งเล่นโทรศัพท์น่ะ เธอรู้สึกจั่งใด ตอนเนี้ยฉันจะเฮ็ดให้เธอรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกมันเป็นจั่งใดนะคะ อันนี้นะคะคือหนามยอกเอาหนามบ่งนะคะทุกคน เพิ่นก็อึ้งไปเลยค่ะ ออมสินก็เลยว่าถ้าเธอจะบริหารคน เธอบริหารคนไปนะ แต่เธอบ่สามารถที่จะมาบริหารภรรยาของเธอได้ เพราะภรรยาของเธอไม่ใช่พนักงาน ออมสินว่าจั่งซี้เลยนะจ๊ะ เพิ่นก็ต้องมาขอโทษขอโพยกันเลยจ้า เห็นบ่ตอนเช้านะคะ ก็มานี่ค่ะ ออมสินล้างจาน เพิ่นก็มาเช็ดจานนะคะ เพิ่นก็ว่าขอโทษนะ ต่อไปฉันก็จะดูแล จะซอยเหลือเธอในการทำความสะอาดบ้าน สาธุนะคะ อันนี้ก็คือการจ่มนะคะ เอาละค่ะ มื้อนี้นะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะ มีโครงการที่จะไปเมียนมาเพื่อที่จะไปดูกวางนะคะทุกคนค่ะ และเพื่อที่จะไปเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าออมสินเห็นเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ออมสินเห็นเห็ดดำนะคะ กำลังเห็ดดำเกิดนะคะ ออมสินก็เลยพาลาวมาบริเวณเนี่ยจ้า บ่แม่นออมสินพามาดอกจ้า เพิ่นพามานะคะ อันนี้คือออมสินกับตาหมูนะคะ ขึ้นเทิงเขานะคะ เพื่อที่จะไปดูกวางก่อนนะคะ แต่ว่าออมสินอยากจะบอกว่าไม่สามารถดูได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขายิงกวางนะคะ แล้วกวางก็ตื่นแล้วค่ะ กวางก็คงบ่ได้มาให้เราเห็นนะคะ เพราะว่า 2 ปีที่แล้วพากันมานะ กวางเยอะมากจ้าทุกคนค่ะ ก็เลยพากันมาชมบรรยากาศชิลๆนะคะ
น้ำตกนู่น
ทุกๆคนคะ อันนี้เห็ดอีหยังนะคะ บอกออมสินแหน่เด้อจ้า ถ้าไผฮู้นะคะ เดี๋ยวออมสินจะกลับบ้านนะคะ ไปเบิ่งหนังสือเห็ด UK นะคะ เดี๋ยวจะมาให้คำตอบมื้อหน้านะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็มาศึกษากันก่อนนะจ๊ะ นี่ทิวทัศน์นะคะ ที่วิวนะคะ ที่ออมสินเอามาฝากทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะ เดินขึ้นมาสูงมาก ค่อนข้างจะสวยนะคะ อย่างที่ออมสินจะบอกนะคะ ออมสินหิวน้ำนะคะ ออมสินจะกินน้ำอยู่นี่แหละค่ะ กินน้ำตกนะคะ ที่ไหลลงมาจากภูเขานะคะ ออมสินจะบอกว่าสดชื่นมาก น้ำนะคะ น้ำจะค่อนข้างที่จะหวานนะคะทุกคน นี่ ต้องเอามาใส่ไอ้นี่ไว้นะคะทุกคน เพื่อจะเก็บมากินอยู่บ้าน เนี่ยค่ะ พอลงมาจากเขานะคะ ก็พากันหิวนะคะ ตาหมูนะคะก็เฮ็ดซุปนะคะ ให้กับออมสินนะคะ นี่ใส่พริกไทยไปเลยจ้า กินกับขนมปังนะคะ อย่างที่ตาหมูเฮ็ดนี่แหละค่ะทุกคน เฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ออมสินก็ซดเลยจ้า ซุปนะคะ จะบอกว่ากินในช่วงหน้าหนาวนะ คือมันทำให้อุณหภูมิร่างกายเฮานะอบอุ่นนะคะทุกคน สบายๆนะคะ บริเวณนี้แหละค่ะที่ออมสินนะคะ จะเดินทางเพื่อที่จะมาดูเห็ดนะคะ แต่ว่ามันบ่มีเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ มันโปร่งมากนะ แค่คิดว่าน่าจะมีเห็ด แต่ก็บ่มีจ้ะ ทุกคนก็สร้างความผิดหวังให้กับออมสินเป็นอย่างมากนะคะ เย่างตั้งนานนะคะ เดินขึ้นเขาแล้วลงเขาเห็นเห็ดดอกเดียวเนี่ยค่ะ เห็ดดอกนี้นะคะ อาจจะว่าดอกเดียวมันก็ไม่ใช่ ดอกที่แล้วก็เห็นอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณเบียมานะคะ ที่ออมสินนะคะ กับตาหมูพากันมาเก็บเห็ดนะคะ แต่บ่ได้เห็ดนะคะ ตาหมูก็เดินไปหาซื้อเนื้อกวางค่ะ ทุกคนค่ะ อยู่เวียมานะคะ ได้มาสองชิ้นนะคะ ก็ประมาณ 300 กว่าบาทนะจ้า ทุกคน ก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ทุกๆคนคะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า